อืม นี่พริกหอมครับ อืม ย่างไปเบิ่งถามเพิ่นก็เป็นแหนมหมูสิบ่เอาครับแต่ว่าเป็นแหนม เนื้อเหมาเลยครับ <laughs> เหมามาเบิดเลยนั่น โอ้สีออกมันออกสีกำๆแน่เนาะพี่น้อง มันสามมือแล้ว เพิ่นบ่ได้ใส่ถุงเนาะเพิ่นห่อใส่ใบตองแล้วเพิ่นก็มาขายเลยยาย เอา สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมทุกทุกเมื่อจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ เอาแหนมล่ะครับพี่น้องครับแต่ว่าเป็นแหนมเนื้อจ่ากวางเอามาจาก ผู้ใดมาว่าเป็นคนมาเอามาจากยโสธรไปเลยพี่น้อง เนาะได้สองสามมื้อแล้วล่ะเพิ่งสิเอามากินเนี่ยพี่น้องเบิ่งอันนี้แก่ไปแล้วก้อนบ่ใหญ่ครับ อันย้ายเพิ่นเฮ็ดเองหรือใดบ่ครับเนี่ย กับไข่มดแดงน้ำแล้วก็ส้มผักเสียน เนาะพี่น้องเอา <laughs> บักเขือเอาพริกหวานหวานหวานไปให้มันเกิดสีสัน หลายๆอย่างหลายๆแนวเนาะพี่น้องปล่อยไข่มดแดงน้ำพี่น้องครับ มามามาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวางพี่น้อง เอาอย่างก่อน ก้อยไข่มดแดงเนาะพี่น้อง เบิ่งดู อืม นี่พริกหอมครับ อืม เบิ่งแหนมงัวดูแบบ เป็นสูตรเนาะ อืม ก้อนละคำด้วยไดพี่น้อง จากยโสธรหมดเลยพี่น้องบ่แม่นไกลๆเลย มันเดินทางมาจากยโสธรนะครับ แหนมก้อนนี่ของยายหน้าตลาดอำเภอทรายมูลพี่น้อง เพิ่นนั่งขายจากกว่ากันย่างไปเบิ่งถามเพิ่นก็เป็นแหนมหมูสิบ่เอาครับแต่ว่าเป็นแหนมเนื้อเหมาเลยครับ <laughs> เหมามาเบิดเลยนั่นโอ้สีออกมันออกสีกำๆแน่เนาะพี่น้องมันสามมือแล้วเพิ่นบ่ได้ใส่ถุงเนาะเพิ่นห่อใส่ใบตองแล้วเพิ่นก็มาขายเลยยายเอามามาพี่น้องเบิ่งอุ้ย <laughs> อืมโอ้ยคักแต่ไหนดิจะได้แล่นๆลีอืม ต้องกินประมาณ มื้อแรกหรือสองมื้อแรก ตอนนี้ทรงสิออกสมแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่ากับพ่อกินได้อยู่ พอไปได้พี่น้อง เป็นแหนมเนื้อเนาะ ยังแซ่บอยู่พี่น้อง ยังบ่อิ่มอีกจักหน่อยหนึ่ง <laughs> อันนี้เป็นพริก พริกหอมพริกขี้หนู เบิดเท่านั้น อืมข้างแบบ บึบ นี่ โอ้จุดเด่นแต่หึง <laughs> บางคลิปก็เว้าบางคลิปก็บ่เว้าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วตั้งแต่โอกาสเนาะ เอา นี่ บ้า นี่อะไรเสร็จพี่น้อง เสร็จ บัดจน งอนจากความมับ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  อืมนกยังกับพี่น้อง มองนี่เป็นหมองประจำจ่ากวางเลยครับ ถ่ายอยู่นี่มาขวบประมาณสองปีแล้วมั้งครับพี่น้องที่ถ่ายอยู่นี่ ออกจากกองพันมาประมาณ สามกิโลนะครับประมาณสามกิโลกว่าเกือบเกือบสี่กิโล ขี่รถออกมาเตรียมของเตรียมหยังออกมานะครับพี่น้องเวลาเลิกงานมาปุ๊บนี่ เตรียมของไว้แล้วบ้านนี้เฮากะ เอาของขึ้นรถแล้วก็ย้ายมานี่พี่น้องกระทายอยู่หม่องนี่นะครับเป็นประจำเลย นะครับทุกๆเทียนะครับคันบ่ไปไส กะดิท้ายอยู่หม่องนี่แหละครับ <laughs> กระเบิ้นบ่ปิดกั้นซื้อข้างหน้าจ่ากวางเนาะพี่น้อง กระเบิ้นปิดกั้นไว้เขาคือต้องหาหม่องใหม่อีกนะครับพี่น้องเพราะว่า พื้นที่ของพันมันกะมันกะเสียงมันกะหลายแล้วก็มันกะบ่เหมาะแล้วก็บ่เอื้ออำนวย สำหรับการถ่ายคลิปกินเนาะพี่น้องมันจะต้องมีแบบจังใดล่ะ โอ้จ่ากวางบ่ได้เอาทิชชู่มาพี่น้อง มันต้องแบบจังใดล่ะก็ประมาณว่ามันต้อง เงียบแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ต้องมีสมาธิ ในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องบางเที่ยจ่ากวางเฮ็ดคลิปมันอาจสิเร็ว แล้วก็ไวนะครับเวลาจ่ากวางมีหน่อยนะครับจังใดก็ต้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อครับที่ นะครับให้การติดตามจ่ากวางแล้วก็ กดรับกดไลค์กดซับสไครบ์เนาะพี่น้องแล้วก็กดแชร์ให้จ่ากวางทุกๆมื้อ นะครับขออภัยหลายๆนะครับที่ตอบช้านะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องครับสำหรับเมนูมื้อนี้นะครับขอบคุณหลายๆพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวจ่ากวางจะกับข้าวกับน้ำแบบใดมาฝากพี่ตอนน้องอีกสำหรับคลิปนี้ลงแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ